มา
มามากินนะ
มาลิผักกันนี่นะ
นี่คือการ สวดของ
กินน้ำบุ
เด้อเด้อเด้อ
กิน
นั่งลงครับนั่งลง
บูชาอันนี้เฮ็ดบูชาเนี่ยบ่แม่นเสียเคราะห์บูชานะ
เดี๋ยวมากินเพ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 
เคราะห์อันนี้ทวันเทินเทวดาเจ้าตนหนึ่งอยู่เมืองอินทประธานนครจงขจรลงมาเอาเครื่องสักการะบูชา
นี่คือ บูชานางบัวลีนางประสบสุขเนาะ เฮ็ด บูชาประจำปีเด้
ปาเคราะห์อันนี
หม้อ
ทวันเทินเทวดาเจ้าตนหนึ่งอยู่เมืองลังกา
หมอเพิ่นก็ หมอสูตรหมอนั่น หมอเอ็นนะหมอเอ็นบ้านนาตาลตำบลนาตาล
จงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาประกอบอันนี้ทวันเทินดูลาเทพยดาเจ้าตนหนึ่งอยู่เมืองบูรพา
เพิ่นมาเฮ็ด บูชาให้เพิ่น ประจำปีให้อยู่ดีมีแฮงว่าง่ายๆแต่ละปีเราเฮ็ดคุปีได้
จักเชิญมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเยาเจ้า
พระศพ ลุงบุรี
ของหวาน
เรือน
นี่เราเฮ็ดคุปีได้
ก่อนเข่าแล้วหวาน
เจ้าเทียนเจ้าเดียเจ้าพาเจ้าสตาจงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะ
เฮ็ดบูชา
ของหวานก่อนเข่า
บูชาประกอบ
คืออาจารย์เอ็นเพิ่นบวชมาก่อนได้เอออาจารย์จักนี่
นั่นน่ะเออ นี่ที่มาอันนี้มาเอา
เวทนั้นศัตรูก็จงได้
บวชมาก่อน
หวาน
หายอุปัตวะอันตรายทั้งหลายของข้า
เดี๋ยวเอาไหม
เพิ่นจะมาเฮ็ดตรงจุดนี้มาเป็น
เถิ ด ดูราเทพยดาเจ้าตนหนึ่งอยู่
มาหมอสูตรหมอสวดหมอ หมอสูตรว่าง่ายๆมื้อนี้เพิ่นมาจากวัดนาตาลได้
อยู่เมืองฮอลดีจะเครื่องมาให้
แข็ง ว่าพี่เอาตัว
ได้ไป
เป็นเหตุแก่
มันอ่อน
ดอกไม้ชมพู่ไปหาเพิ่
เจ้าเยาเจ้าเรือนเจ้าลงเจ้า
หักทุกปลายทุกได้
นมา
เทียนเจ้าเดือเจ้าพาเจ้าส
แข็งจ้ะ
สูตร
ตาจงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาประกอบ
ให้อยู่ดีมีแฮง เฮ็ดบูชาภาษาบ้านเฮาเฮ็ดบูชา
ก่อนเข่าทำบัตรพวกเขาไปวันที่สิบเอ็ด
เว ทนั้นศัตรูก็จงได้หายอุปัตวะอันตรายทั้งหลายของข้าเถิดดูราเทพยดาเจ้าตนหนึ่ง
งานประจำปีทุกปี ลุงบุรีกับลุงปาเกียรตินะ มื้อนี้ก็เลยบุญมาจองมาให้เบิ่ง แบบนี้ล่ะเขาเจ้าเฮ็ดบูชาประจำปี
อยู่ เมืองพยับจะเชิญมาให้เป็นเหตุแก
ให้ตัวเองอยู่ดีมีแฮ่งคนอายุ
เจ้าเยาเจ้า
ใช้
หก
เรือนเจ้า
ละมันตาอยู่
สิบเลยขึ้นไปพุ่นนะ
มันเจริญเบิ่งแล้ว
เจ้าเทียนเจ้า
แม่เจริญเนาะอันโห
จังเฮ็ดอันนี้ได้ว่าง่าย
เสด็จลงมา
รับหกสิบขึ้นไปแล้ว
ว่
เอาเครื่องสักกา
เขาเจ้า
าผู้ให้
ระบูชาประกอบอันนี้ถวันเถิด
คนประเพณีของคนภาคอีสานเขาเจ้าเฮ็ดอันนี้ได้
โล
หาย
เสียเคราะห์บูชาหรือว่าอันนี้เฮ็ดบูชาอันนี้บ่
โลบ่เป็น
โอปัตวะอันตรายทั้งหลาย
แม่นเสียเคราะห์ได้
เอามากิน
ของข้า
เฮ็ดบูชาล่ะอัน
ตัวนี้ละไม้ถูก
ดุลาเทพยดาเจ้าตนหนึ่ง
นี้ บ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลตอนเช้ามื้อนี้
อยู่เมืองประจิมจะเชิญมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเยาเจ้าเรือนเจ้าลงเจ้าเทียนเจ้าเดือนเจ้า
ข้าพาข้ามพามาเบิ่ง อาจารย์เอ็นเฮ็ด
ว่ายายเลยเนอะบ่
บูชาให้
ตาจงเสด็จลงมาเอาเครื่อง
ยายละไม่ฮะ
ยายศพหรือว่า
สักการะบูชาประกอบอันนี้ถวัน
ยายหักแม่หงเลยเนาะ
ยาย
โอ้เป็นพี่หมอเนาะยายหัก
นางบุรี
ได้หาย
อะไร โอ้
ให้อยู่ดีมีแฮง
โอปัตวะอันตรายทั้งหลายของข้าเธ
ยายหัก
แต่ละปี
อดูราเทพยดาเจ้าตนหนึ่ง
ต้องเฮ็ดคู่ปีว่าง่ายเลยคู่ปีได้ลุงป้าป้า
อยู่เมือง
เป็นอาจารย์
มื้อนี้ข้าพาข้ามก็เลยมาออก
อีสานจะเคลื่อนมาให้เป็นเหตุแก่
โอ้
รายการเนาะ
เจ้าเยาเจ้าเรือนเจ้า
บวชกันลุงคนละบวชบ่
ให้เพื่อนๆได้เบิ่งวันนี้ล่ะ
เจ้าผาเจ้าสตาจงเสด็จลงมา
อ้าว
ประเพณีการ
เอาเครื่องสักการะบูชา
แต่ว่าบุญ
เฮ็ดบูชา
ปากรอนี
บ้านโคกสะอาด
ตะวัน
ไปทางใดแล้ว
แบบนี้แหละบูชา
สังเว
มาจับกับข้าเอามาให้เบิ่ง
ทุ่งซอทุ่งเหลืองทุ่งดำทุ่งแดงมีทั้งกล้วยและมะกรูปลาปิงปลาจีมีทุกอันสมบัติ
เฮ็ดบูชา ให้ตัวตนให้ตัวเองอยู่ดีมีแฮง
ให้ถวายแก่เทพ
โอ้แต่เจ้ามือกาพอถึงแล้ว
เฉพาะคนอายุหกสิบได้
เขา
มือเนาะ ถูกยากแล้ว
ไปเบิ่ง
เพราะอันนี้นี่คือเมือง
ยังบ่หกสิบก็เฮ็ดบ่ได้เด้อันนี้
โอ้แต่
บน
บ่แม่นนะ
เจ้ามือก็พอเห็น
คนเอาเคราะห์อันนี้นี่คือ
มันถือแล้ว
หกสิบขึ้นไปจังเฮ็ด
เมืองป่าตั้งแต่นี้เมื่อหน้า
บูชา
ถ้าคูละคืนนะ
เคาะกายาได้เห็นเข็นกายาได้มา
สิไปกิน
ไว้ให้
เอา
แปดแสนกับมึงถูกวันเดียว
เพิ่มบารมีให้พระเจ้าอยู่ดีมีแฮง
เก้าสิบปีอย่าได้มาพ
บ่เจ็บบ่โซ
ถ้า
ว่า
าน
ระเบิด
ง่าย
โอมสิทธิมหาสิทธิโ
แต่ต้องเอา
เนาะ
อม
ทิศเอาจารย์มาเฮ็ดให้ได้มันจังแม่น นี่แหละคืองานบูชา
จับก็
ให้อยู่ดีมีแฮงนางบุรีกับนางประสบสุขบ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล